เทคนิคการนำผึ้งโพรงลงคอน หรือการบังคับผึ้งเข้าคอน การนำผึ้งโพรงลงคอน หรือการบังคับผึ้งเข้าคอนนั้น เป็นการเลี้ยงผึ้งโพรงแบบใหม่ ที่นำรูปแบบของการเลี้ยงผึ้งพันธุ์มาปรับใช้ นั่นก็คือให้ผึ้งสร้างรวงรังพื้นที่ภายในกรอบหรือคอนไม้ การเลี้ยงวิธีนี้สามารถดูแลจัดการสุขอนามัยของผึ้งในรังได้ สามารถแยกรัง ขยายรัง ควบคุมกำจัดศัตรูภายในรัง รวมถึงการสามารถที่จะเคลื่อนย้ายตามแหล่งพืชอาหารที่ดี ทำให้ได้ผลผลิตน้ำผึ้งมากขึ้น และมีคุณภาพดี นอกจากนี้ยังช่วยลดการสูญเสียประชากรผึ้งโพรงตามธรรมชาติ จากการเก็บน้ำผึ้งแบบเดิม ที่ต้องสูญเสียผึ้งทั้งรังอีกด้วย การนำผึ้งลงคอนมีสิ่งที่ต้องเตรียมดังนี้ค่ะ หนึ่ง เตรียมรังล่อที่ผึ้งเข้าไปอยู่แล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า วัน มีขนาดรวงตั้งแต่ สองถึงห้า รวงขึ้นไป สอง รังผึ้งโพรงแบบมาตรฐานชนิด ห้า คอนหรือ แปด คอน สาม คอนผึ้งโพรงที่ขึงลวดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีช่องว่างระหว่างคอน หกถึงแปด มิลลิเมตร จำนวน หก คอน ผึ้งพัน สิบ มิลลิเมตร จะใช้ไม่ได้ในผึ้งโพรง จะทำให้การสร้างรวงรังแทรกระหว่างกลาง สี่ กลักขังนางพญาผึ้ง ห้า มีดปาดรวงผึ้ง หก ถุงมือยางแบบหนา สีดำ เจ็ด แปรงปัดตัวผึ้ง แปด เหล็กงัดรัง เก้า ภาชนะใส่น้ำผึ้ง สิบ อุปกรณ์ยึดรวงผึ้งกับคอน เช่น หนังยาง เคเบิลไทป์ ลวดสแตนเลส สิบเอ็ด กระป๋องรมควัน สิบสอง ชุดป้องกันผึ้งต่อย หมวกป้องกันผึ้งต่อย เทคนิคการนำผึ้งโพรงลงคอน หรือการบังคับผึ้งเข้าคอน มีขั้นตอนการจัดการดังนี้ หนึ่ง พ่นควันเตือนผึ้งที่รังล่อ โดยยืนข้างรัง ไม่ยืนหน้ารัง สอง ยกรังล่อออกห่างจากพื้นที่เดิมประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร เพื่อลดปริมาณผึ้งรบกวน สาม ยกรังใหม่เข้าไปสลับวางไว้กับพื้นที่เดิม เพื่อให้ผึ้งที่ไปหาอาหารบินเข้ารังที่มีอาศัย สี่ พ่นควันเตือนผึ้งที่รังร่ออีกครั้ง เพื่อสยบความดุร้ายของผึ้ง และไม่ให้ผึ้งตื่น ห้า เปิดฝารังผึ้งขึ้น ยกฝารังขึ้นในแนวตรง เพื่อดูลักษณะแนวรวงผึ้ง พลิกฝารังผึ้งในแนวรวงผึ้งตั้ง เก้าสิบ องศา อย่าให้รวงผึ้งขาด หก ใช้มีดกรีดรวงผึ้งในส่วนที่เป็นดักแด้หรือตัวหนอน ออกจากส่วนที่เป็นน้ำหวาน โดยให้มีน้ำผึ้งติดรวงออกมาด้วยเล็กน้อย เจ็ด ใช้แปรงปัดตัวผึ้งลงในรัง ขณะปัดให้สังเกตนางพญาผึ้งโพรงด้วย แปด นำรวงดักแด้หรือรวงตัวหนอนลงวางบนคอนที่ขึงลวดสแตนเลสแล้ว พยายามวางให้ชิดขอบด้านบนให้มากที่สุด จากนั้นใช้มีดกรีดตามแนวเส้นลวดให้ลึกประมาณครึ่งหนึ่งของรวง กดลวดให้เข้าไปในรวงผึ้ง เก้า ใช้หนังยางหรือเคเบิลไทฟ์หรือลวดสแตนเลสผูกประคองรวงผึ้งไว้ หากเป็นรวงเล็กๆ ให้ใช้สองรวงในคอนเดียวกัน สิบ นำรวงผึ้งไปใส่ในรังเลี้ยง โดยให้ชิดด้านในด้านหนึ่ง สิบเอ็ด ใช้มีดกรีดรวงผึ้งในส่วนที่เป็นน้ำหวานออกจากฝารัง นำไปใส่ในภาชนะใส่น้ำผึ้ง สิบสอง ตัดรวงผึ้งเข้าคอนโดยวิธีการเดิมให้ครบทุกรวง และจัดเรียงรวงผึ้งในรังเลี้ยงในตำแหน่งเดิม สิบสาม เมื่อเจอนางพญาผึ้งโพรงให้จับขังในกลักขัง โดยให้ใส่รวงผึ้งและผึ้งงานประมาณ สิบ ตัว เพื่อให้ดูแลนางพญาที่ขังไว้ วางกลักขังนางพญาแขวนไว้บริเวณคอนที่ สามถึงสี่ สิบสี่ หากมีคอนเกสรหรือคอนน้ำผึ้งจากรังอื่น นำมาใส่ด้วย จะทำให้มีอาหารภายในรัง ผึ้งจะไม่ทิ้งรัง มีเปอร์เซ็นต์การรับรังสูง สิบห้า เติมน้ำเชื่อมในซองใส่อาหารให้กิน เพื่อป้องกันการขาดอาหาร สิบหก กรอกผึ้งที่เหลือเข้ารังเลี้ยง หรือใช้แปรงปัดตัวผึ้งให้เข้ารังเลี้ยง แล้วปิดฝารัง สิบเจ็ด ยกรังไปไว้ในจุดเดิม หันหน้ารังไปทางทิศทางเดิม สิบแปด ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ วัน ปล่อยนางพญาลงคอน ก่อนปล่อยตัดปีกนางพญาประมาณครึ่งหนึ่ง เพื่อป้องกันนางพญาหนีรัง และสามารถย้ายตามแหล่งอาหารได้ตามต้องการค่ะ